สวัสดีค่ะ
อย่าเสียงดัง
นักเรียนทุกคนวันนี้มาเจอกับคุณครูจ๋าอีกครั้งนะคะ คุณครูจ๋าจะมาสอนนักเรียนในหน่วยการเรียนรู้เรื่อง ข้าวมหัศจรรย์นะคะ คุณครูจะสอนเรื่องรูปร่างลักษณะของต้นข้าว นักเรียนเคยเห็นต้นข้าวไหมคะ อ่าเดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปรู้จักกับต้นข้าวกันนะคะ นี่คือลักษณะของต้นข้าวนะคะ อ่าส่วนประกอบของต้นข้าวก็จะมี ราก เห็นไหมคะ รากก็จะเป็นสีน้ำตาล แล้วก็ จะอยู่ใต้ดินนะคะ อ่าสองก็คือลำต้น อ่า ลำต้นของต้นข้าวก็จะเป็นลักษณะกลมๆ แล้วก็ตรงกลางก็จะโป่งนะคะ อ่า แล้วต้นข้าวมีอะไรอีกลูก ใบ อ่า ใบของต้นข้าวเป็นลักษณะปลายแหลมๆใช่ไหมคะลูก อ่า แล้วมีอะไรอีกคะ ดอก ดอกของต้นข้าวก็คือ รวงข้าวนั่นเอง นี่คือรวงข้าวนะคะรวงข้าวก็จะมีเมล็ดข้าวเห็นไหมลูก อ่า เมล็ดข้าว ตอนที่มันยังไม่แก่มันจะเป็นสี เขียว พอแก่แล้วมันก็จะเป็นสีน้ำตาล อ่า เห็นไหมคะ พอมันเป็นสีน้ำตาลปุ๊บ เราก็จะเก็บเกี่ยวเมล็ดข้าว อ่า เดี๋ยวคุณครูจ๋าจะพานักเรียน ไปชมคลิป การปลูกข้าวในนา ไปชมกันเลยค่ะ
ข้าวเปลือกจะมีทรงรีเหลี่ยมนะคะ มีเปลือกหุ้มด้วยสีน้ำตาล และมีผิวหยาบ ข้าวสารนะคะ มีรูปทรงรีเหลี่ยมเหมือนกัน แต่จะมีผิวขาวนะคะ และมีผิวเรียบ อ่า เด็กๆลองไปสังเกตเมล็ดข้าวที่บ้านของตัวเองดูนะคะว่า มีรูปร่างลักษณะอย่างไร และสีของเขาเป็นอย่างไรนะคะ ส่วนประกอบของต้นข้าวนะคะ ได้แก่ เมล็ดข้าว ใบข้าว รากนะคะ ลำต้น และรวงข้าวนั่นเอง ในแต่ละส่วนนะคะก็จะทำหน้าที่แตกต่างกันนะคะ รากเป็นส่วนที่ อยู่ใต้ผิวดินนะคะ ช่วยยึดลำต้นเพื่อไม่ให้ต้นข้าวของเรานะ ล้มลงมานั่นเองค่ะ ลำต้นนะคะ มีลักษณะเป็นโพรงอยู่ตรงกลาง และแบ่งออกเป็นป้องๆนะคะ มีขนาดที่แตกต่างกันด้วย ส่วนใบนะคะ มีไว้สำหรับสังเคราะห์แสง เพื่อเปลี่ยนแร่ธาตุอาหาร น้ำ และคาร์โบและคาร์บอนไดออกไซด์ ให้เป็นแป้ง เพื่อใช้ในการเจริญเติบโตและสร้างเมล็ดข้าวรวงข้าวให้เราได้รับประทานนั่นเอง ต่อไปนะคะ วิธีการทำนา ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ คือการไถนาเป็นวิธีการเตรียมดินให้พร้อมก่อนที่เราจะนำต้นกล้าไปปลูกนะคะ สอง การปลูกข้าวก็คือการนำต้นกล้าเล็กๆนะคะ ไปปักลงดิน เพื่อที่จะให้เขาได้เจริญเติบโต ออกรวงสวยงามให้เราได้รับประทานนะคะ สาม ขั้นตอนการเก็บเกี่ยว เวลาที่ข้าวออกรวงสีเหลืองทองนะคะ เป็นฤดูกาลแห่งการเก็บเกี่ยวนะคะ สี่ ก็คือการนำข้าวเข้ายุ้งฉาง พอเราเก็บเกี่ยวพืชพันธุ์เมล็ดข้าวเสร็จนะคะ เราก็จะนำข้าวไปเก็บไว้ เพื่อที่จะได้นำมารับประทานในภายหลังนะคะ ต่อไปนะคะ
หลังจากนักเรียนชมคลิปไปแล้ว นักเรียนก็อย่าลืมทำใบงานข้าวส่งคุณครูนะคะ อ่าเดี๋ยววันนี้คุณครูจ๋าขอจบการเรียนการสอนเพียงแค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ